สวัสดีครับ ช่างเบิร์ดเสือศูนย์ห้า สารพัดช่าง อาหารการเกษตรและบันเทิงครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับท่าน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เราก็จะมาประกอบจานไฟ ต่อเลยนะครับ เมื่อเราต่อไปเราจะได้ตั้งวาล์วครับเรา เราตั้งวาล์วเราจะต้องดู mark ที่จานไฟประกอบด้วยนะครับ ริมใส่เลยนะครับริม ริมจานไฟครับ ก็ใส่เลยนะครับใส่ให้ตรงร่องร่องริมนะครับ ครับมันจะมีหลักเอ หลักของเอ เสาเรียกว่าเสาเนาะครับเสาของฝาสูบ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมา ตั้งวาล์วเช็ควาล์วนะครับ แล้วก็เอา ก้านกระทุ้งวาล์วนะครับหรือว่าตะเกียบใส่เข้าไปนะครับ การใส่ก็ใส่จากข้างบนนะครับข้างบนมันจะรูใหญ่กว่านะครับ ตัวปีกตัวปีกของ ก้านวาล์วเอ้ย ตัวปีกของไอ้ล็อกตะเกียบครับตัวนี้นะครับ ข้างบนจะรูใหญ่ครับใส่ไปแล้วก็ลงมาข้างล่างครับก็ใส่ไป ใส่ไปที่ลูกกระทุ้งนะครับมันจะไปสัมผัสกับลูกกระทุ้งครับ จะเป็นหนืดๆสักหน่อยนะครับมันสัมผัสกับไปตัวเบ้าลูกกระทุ้งมันจะเป็นหนืดๆหน่อยครับ โอเคครับเสร็จแล้วเราก็ใส่ อย่าลืมนะครับตัวนี้ มันจะเป็นตัวรอง เรียกอะไรนะครับตัวนี้ตัวรอง รองตีนวาล์วของไอไอเสียนะครับฝั่งไอเสีย ห้ามลืมนะครับ ถ้าลืมแล้วตั้งวาล์วมันจะเพี้ยนนะครับมันจะระยะมันจะ มีปัญหานะครับ ครับนี้นะครับ โอเคครับใส่ตัวกระเดื่องกดวาล์วไปครับ จะใส่มันถูกด้านครับมันก็จะเป็น ด้านบา ด้านนูน ด้านบาก็ใส่ด้านใน ก้านกระทุ้งวาล์วนะครับ ก็บอกครับบอกสำหรับมือใหม่ที่จะทำแบบผมนะครับส่วนช่าง ที่เขาชำนาญแล้วก็ ไม่จำเป็นจะต้องบอกนะครับเพราะว่าช่างเขารู้จักแล้วครับผม บอก ครับ มือใหม่ครับที่อยากจะผ่าเครื่องเองอยากทำเองนะครับ ผมก็จะอธิบายให้ฟังทุกขั้นตอนนะครับ สามารถจะนำไปนะครับ ไปปฏิบัติได้นะครับ ตัวนี้ครับตัวล็อก ตัวกระเดื่องกดวาล์วนะครับ ก็เป็นใน น็อตตัวยาวเบอร์สิบสี่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวก็จะมีเบอร์สิบอีกตัวครับสำหรับมาล็อกเวลาตั้งวาล์วเสร็จก็จะล็อก ล็อกไอ้น็อตเบอร์สิบสี่ไว้นะครับ การตั้งวาล์วครับ นี่ก็ได้ครับการตั้งวาล์วก็คือ ครับหมุน เอาเข้าเวียงนะครับ ไปในทิศทาง ครับในการหมุนของเครื่องนะครับ ครับเดี๋ยวหมุนในน็อตไอ้ ล็อก ไอ้ ล็อกไอ้ตัวกระเดื่องวาล์วนี่ให้มันสุดเกลียวกันนะครับให้มัน สัมผัสแตะๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวก้านมันจะหลุดนะครับเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้ไม่ใช่ก้านครับไอ้ตัวไอ้ก้านนะครับก้านกระทุ้งวาล์วหรือตะเกียบวาล์ว แล้วก็หมุนครับหมุนไปทิศทางที่ เครื่องหมุนนะครับคือหมุนด้านขวาด้านนี้นะครับขวา หมุนไปครับหมุนจนไอ้ลูกสูบขึ้นมาข้างบนนะครับ ขึ้นมาศูนย์ใต้บนครับบนสุด ครับตัวนี้ขึ้นนี่ครับลูกสูบขึ้นมาแล้วนะครับเห็นไหมครับขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็มา ครับมาดู mark นะครับอย่าให้ดู mark เพื่อนดู mark นะครับ ทราบไปเห็นนะครับมันอยู่ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ มันจะเป็นตัวสามเหลี่ยมเห็นไหมครับตรงตัวโมเล่ตรงนี้นะครับเป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะครับ มาดูใกล้ๆ เป็นสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมตรงนี้เห็นไหมครับ ทราบเห็นไหมครับ สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับเป็นครับ สามเหลี่ยมตรงนี้ชี้ขึ้นบนนะครับมันถ้าเราปิดไอ้ฝา ฝาครอบมันนะครับมันจะไปตรงจะไอ้รูน็อตตรงรูน็อตพอดีนะครับตรงรูน็อต หรือเอาง่ายๆก็คือมันจะตั้งฉากนะครับ สามเหลี่ยมจะตั้งฉากนะครับ แล้วเราก็ เช็คหัวลูกสูบด้วยนะครับมันก็จะขึ้นบนสุดนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับให้ เดี๋ยวครับ ให้สังเกตไอ้ไขควงนะครับ ไอ้นี่ไอ้นี่หมุนคืนนะครับ นี่ทางหมุนของมันครับเห็นไหมครับ เนี่ยดูสังเกตดูว่าไขควงมันจะขึ้นขึ้นลงลงนะให้มันอยู่ตรงตำแหน่งกึ่งกลางนะครับ มันก็จะมีระยะฟรีมันหน่อยนึงครับครับคือตำแหน่งที่ลูกสูบขึ้นสุดนะครับ เราจะตั้งวาล์ว ตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ ให้เพื่อนๆมาดู mark ที่ว่าเป็นสามเหลี่ยมที่ผมบอกตะกี้ครับจะต้องตั้งฉากนะครับ mark อยู่ตรงนี้นะครับ ตั้งฉากกับพื้นนะครับ ครับนั่นก็คือจังหวะหัดสุดนะครับเราตั้งเราจะตั้งวาล์วจังหวะนี้นะครับ โอเคแล้วตอนนี้ก็วาล์วเป็นอิสระทั้งสองตัว ก็เอา เบอร์สิบนะครับมันจะเป็นตัวล็อกเบอร์สิบสี่ตัวนะครับเวลาเราตั้งวาล์วได้แล้วก็ เบอร์สิบล็อกนะครับ ถ้าเราตั้งจังหวะผิดหมายความว่า ไปตั้งอีกจังหวะหนึ่งครับเป็นจังหวะสมมติว่า เป็นจังหวะที่ลูกสูบขึ้นบนสุดเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่เป็นจังหวะอัด แต่จะเป็นจังหวะคายนะครับ ลูกสูบขึ้นมาสองครั้งก็มีอัด อัดสุดกับช่วงคายนะครับที่ลูกสูบขึ้นมาครับมีแค่แค่สองสองสองจังหวะนะครับที่ว่าลูกสูบ ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาศูนย์ใต้บนนะครับ อันอันนี้ถูกต้องนะครับอันนี้จังหวะอัดนะครับไม่ใช่จังหวะคายนะครับ ครับไอ้ค่า ของมันนะครับตามคู่มือเลยนะครับ วาล์วไอเสียไอวาล์วไอดีนะครับไอดีนี่สิบห้า ศูนย์จุดหนึ่งห้ามิลนะครับไอเสียนี่ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสองศูนย์มิลนะครับสิบห้ากับยี่สิบ ถ้าเป็นเป็นนิ้วก็เป็นสิบห้าจะเป็นหกนะครับหก feeler ยี่สิบนี่จะเป็นแปด feeler ครับหกกับแปดนะครับ ครับตัวนี้เป็นหนึ่งห้าครับตัวอ่อนอันนี้แข็งเป็นสองศูนย์นะครับตัวเลขมันลบเลยนะครับแต่ว่าพอยังมองเห็นลางๆเราก็ตั้งไปเลยครับ เอาฝืดๆหน่อยๆนะครับหลักการตั้งฝืดหน่อยๆ ก็ไม่ถึงก็ฝืดมาก แค่แย่เข้าแย่ผ่านอย่างนี้นะครับแล้วประมาณนี้นะครับ เอาเข้าสักหน่อยก็ได้ครับ โอเคครับก็ล็อกเลยนะครับถ้าได้แล้วก็ จับเบอร์สิบสี่ไว้นะครับว่าเบอร์สิบล็อกครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูแล้วครับมันจะว่าลูกสูบขึ้น ขึ้นสองครั้งจะเป็นจังหวะไอ อัดกับจังหวะคายนะครับจังหวะคาย ถ้าจังหวะคายนี่ ไอเสียมันจะ มันมันอ่ามันมันขึ้นมาเกือบปิดสนิทนะครับไอดี ไอดีตัวนี้มันก็จะกดลงครับเรียกว่าเป็นจังหวะ overlap นะครับดูนะครับ หมุนให้ถูกทางมันด้วยนะครับ ถูกทางหมุนนะครับหมุนขวาอย่างนี้ครับ ให้สังเกตวาล์วนะครับถ้าเราตั้ง สูงจังหวะนะครับมันก็ต้อง เป็นแบบผมนะครับ แต่ลูกสูบกำลังจะขึ้นมานะครับเห็นไหมครับถ้าขึ้นมานี่ไอไอเสียมันตอนนี้ไอเสียเปิดอยู่นะครับ คายให้เสียออกครับจังหวะคายนะครับ พอขึ้นมาสุดมันก็จะปิดสนิทนะครับแล้วก็จะเป็นจังหวะโดดไอดีก็จะกดลงไปครับ สังเกตนะครับไอเสียขึ้นมาไอดีจะลงไปนะครับช่วง เรียกว่าช่วงจังหวะ overlap นะครับ เห็นไหมครับ ไอ้นี่ไอ้นี่หมุนคืนนะครับไอ้นี่หมุนครับ ตอนนี้ ครับไอเสียปิดแล้วนะครับพอไอเสียปิดไอดีก็เริ่มดูดนะครับเห็นไหมครับ ไอดีกดลงนะครับ แค่นี้เขาเรียกว่าจังหวะ overlap นะครับ หลักการตั้งวาล์วถ้าเป็น เครื่องตั้งเครื่องยนต์ก็ เขาก็ดูไอ้ลูกสูบที่มันขึ้นลงพร้อมกันนะครับสมมติว่า ไม่ได้สมมติแล้วก็ของเรื่องจริงนะครับ ถ้าเครื่องยนต์สี่จังหวะไอ้สี่สูบ หนึ่งกับสี่มันจะขึ้นลงพร้อมกันครับ สูบหนึ่ง มันจะเป็นอ่า มันขึ้นมาพูดง่ายคือลูกสูบขึ้นมาพร้อมกันครับสูบถ้าสูบหนึ่งเป็นจังหวะอัดครับสูบสี่ก็เป็นจังหวะคายประมาณนี้นะครับ หนึ่งกับสี่ขึ้นพร้อมกันสองกับสามขึ้นพร้อมกันนะเป็นคู่นี้นะครับ สมมติว่าพูดถึงเครื่องยนต์นะครับถ้าเราจะตั้งสูบหนึ่ง เราก็ดูสูบสี่ overlap หมายความว่า overlap ก็คือ ไอไอเสียด้วยไออันนี้เป็นไอเสียนะครับนิ้วนี้ อันนี้เป็นไอดี ปกติมันก็มันจะอยู่ระดับเดียวกันงี้ครับพอลาลูกสูบจะขึ้นมา คือช่วงสมมติว่าช่วง overlap นะครับไอเสียมันก็จะ ค่อยๆ จะปิดสนิทครับไอดีก็ค่อยกดไปมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ เพราะ overlap เครื่องยนต์ถ้าจะตั้งสูบหนึ่งเราก็ดู overlap สูบสี่ ตั้งสูบสองก็ดู overlap สูบสามประมาณนี้นะครับ หลักการตั้งวาล์ว โอเคแล้วครับนี่ก็ เราก็ เอาน้ำมันเครื่องหยอดไปที่ ส่วนนี้มันเคลื่อนที่นะครับที่หัว ไอตัววาล์วตัวไอตีนวาล์วนี่นะครับกับตัว กระเดื่อง เพราะช่วงนี้เองเวลาเครื่องทำงานตอนแรกน้ำมัน ยังไม่ทันได้ขึ้นมาทันทีนะครับ เราก็รอลื่นไว้ก่อน เวลาเครื่องทำงานหนักๆเร่งมันถึงจะไอช้อน วิสะ มันก็จะปั่นน้ำมันน้ำมันก็จะออกไปตามรู รูทางไอ้ ไอ้ตัวไอ้ตะเกียบวาล์วหรือว่าตัวไอ้ ก้านกระทุ้งวาล์วนี่นะครับ มันก็จะพามาเลี้ยงส่วนนี้นะครับส่วนบน เป็นการรอลื่น ส่วนบนของเครื่องนะครับ โอเคครับเราก็ปิด ฝาครอบวาล์วได้เลยครับเรียบร้อยแล้วครับตั้งวาล์วเรียบร้อย อันนี้ประเก็นตัวนี้ก็ถ้าถ้ามันขาดก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นประเก็นไม้ก๊อกครับ ใช้ไปนานๆมันก็ กรอบ